เก่งมาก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  อาบน้ำแล้วครับ อาบน้ำแล้วโอ้โห น้องกีวีอาบน้ำเหรอลูก ตัวเหม็นมากเลยเราอะฮะ ฉี่ไหลตลอดเวลาเลยลูก ฮะ ฉี่ไหลตลอดเวลาเลยอาบน้ำแล้วนะคะ ไม่อาบไม่ได้เลยเพราะว่าตัวเขาเหม็นมากเหม็นฉี่เพราะฉี่เขาไหลนะคะแล้วเขาก็อึแล้วนะคะเขาอึเองได้ อึเองได้ฉี่แต่นี่คือน่าจะบังคับฉี่ตัวเองไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวต้องดูวิธีการรักษาของคุณหมอนะคะว่าคุณหมอจะรักษาในแนวทางไหนนะคะเดี๋ยวแม่เกียงจะพาน้องไปวันอังคารนะคะไปหาหมอนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะให้น้องพักนะคะเพราะว่าน้องเดินทางมาไกลมากนะคะจากอ่างทองแล้วก็มาโคราชจากโคราชแล้วมานี่อีกเดินทางเยอะมากแล้วแม่เกียงก็กลัวว่าน้องจะเหนื่อยเอานะคะ เดี๋ยววันอังคารแม่เกียงจะพาน้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่า วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันนะคะ ตอนนี้ฝนตกไม่รู้ว่าที่ขอนแก่นน้ำจะท่วมหรือเปล่าหนาวเหรอลูกหนาวเอามาแม่กอดแม่กอดอาบน้ำอุ่นนะคะเนี่ย อาบน้ำอุ่น น้องกีวีเหรอลูกกีวีเหรอ ตัวเหม็นเชียว มองพี่เขาเหรอมองใคร พี่ดวงเดือน พี่ข้าวเจ้า โอ๊ยใครทำน้ำหกอีกแล้ว มีเสียงเหรอ อึบอืย มีเสียงบ่นเหรอ มีเสียงบ่นเหรอลูก มีเสียงบ่นมีเสียงบ่นนิดหน่อย เสียงบ่นนิดหน่อย โอเลี้ยง ป้าโอเลี้ยง ห่มผ้า แต่งตัว แต่งตัวก่อน โอ้โหแต่งตัวเก่งด้วย ดีที่น้องขนไม่ยาวนะคะทำให้แห้งไวนะคะ แต่งตัว ไม่บ่นไม่บ่น ไม่บ่น นี่ขาหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาหลังจะเป็นแบบนี้ เขารู้สึกอยู่นะคะ ยังรู้สึกอยู่นะ จับนี้ดึงกลับอยู่นะคะดึงกลับ ดึงกลับนะคะรู้สึกอยู่นะคะ คิดว่าน้องน่าจะคืนได้นะ มีความรู้สึกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะดึงกลับดึงกลับ รู้สึกอยู่ แต่ มันมีเส้นอะไรทับอะไรสักอย่างนี่แหละที่คนเดิมเขาเอาไปเอ็กซเรย์ดูนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวค่อยดูเนาะว่าจะยังรักษาน้องยังไงจะต้องใส่แพมเพิร์สให้น้อง ไปใส่แพมเพิร์สดีกว่าลูกมาใส่แพมเพิร์สดีกว่าเนาะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ อุ้ย อุ้ย ใส่แพมเพิร์สดีกว่าลูกไป พี่กล้วยไข่ พี่กล้วยไข่ ไหนเดินสิลูกไหนเดินสิ เดินสิครับลูก รุ่นเดียวกับใบเงินแต่เล็กกว่าใบเงินนิดนึง เล็กกว่านิดนึงนะคะ ข้าวเจ้าตกใจ <laughs> ใส่แพมเพิร์สให้แล้วลูก ใส่แพมเพิร์สให้แล้ว ใส่แพมเพิร์สให้แล้วครับ ลองเดินสิลูกลองเดินสิ เดินสิเดิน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 ดูสิลูกเดินสิ เก่งมาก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  ดูดิ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร มีบ่นมีบ่น ใส่แพมเพิร์สครับ เดินมาลูกเดินแม่พาเดินแม่พาเดิน แม่พาเดินยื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 น เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากแม่พาเดินนะ แม่พาเดินแม่พาเดินเก่งมากเก่งมากเก่งมากไปได้อยู่นะคะไปได้อยู่นะ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ เดิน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  เดินเดินเดิน เก่งมาก เก่งมากเดินได้อยู่เกาะพื้นได้อยู่ ไม่ลื่นนะคะเกาะพื้นได้อยู่ รู้จักกรงตัวเองรู้จักบ้านตัวเองเดี๋ยวผ้าให้ลูก เอาผ้าให้หนูนะ ให้หนูนั่งนะให้หนูนอนนะลูก ใส่แพมเพิร์สแล้วคงไม่เลอะเทอะเท่าไหร่นะคะ ชีวิตเด็กน้อยน่าสงสารเนาะ อาบน้ำให้แล้วค่อยยังชั่วหน่อยนะคะไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่แต่ก่อนที่จะอาบน้ำโอ้โหเหม็นมากเลยนะคะ นั่งดูเขาเล่นกันเดี๋ยวหนูก็ได้เล่นเหมือนเขาลูกเดี๋ยวหนูก็ได้เล่นเหมือนเขานะลูกนะโอ้ยวัยกำลังซน เดี๋ยวหนูก็เล่นเหมือนใบเงินนะลูก นะ อีกนิดนึงนะลูกก็ได้เล่นนะ โอ้ยน่าสงสารจังเลย นั่งดูเขาเล่น ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวหนูก็ได้เล่นนะครับลูก น้องกีวี กีวีครับเดี๋ยวหนูก็ได้เล่นนะครับลูก เอ้าใครกระโดดกระโดดอะไรแรงจัง <laughs> กระโดดจากหลังคาที่หนึ่งลงมาใส่ที่หนึ่ง <laughs> มาดูเขาดูใบเงินเล่น